วันนี้เราก็จะมาบอกสูตรนะครับ ตอนนี้ข้าวกข15หรือว่าข้าวเบานะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มก้มแล้วนะครับ บางเจ้าที่หว่านก่อนก็เริ่มออกรวงครับ วันนี้เราก็จะมาฉีดครับ เป็นฉีดบำรุงฮอร์โมนครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ต้นข้าวสูงครับ สูงเสี่ยงที่จะล้มมาก เราเลยมาบำรุงทางใบก่อน บำรุงทางใบแทนนะครับ แทนปุ๋ยทางรากนะครับ อันนี้สูตรที่เราจะมาใช้นะครับ ก็คือครับมีหนึ่งเลยนะครับหนึ่งนมโรงเรียนครับ เป็นนมจืดนะครับ นมอะไรก็ได้ครับสองเป็นM150นะครับสามครับก็คือผงชูรสนะครับสี่ก็คือนี่ครับโฟทีนะครับนี่ครับสูตรที่เราจะใช้นะครับ เรามาดูกันเลยว่า อันนี้คือสูตรที่ผมใช้แล้วได้จริงนะครับ ใช้ช่วงนาปรังเมื่อกี้ก็ได้ผลผลิตเกินคาดนะครับ นี่ก็มาใช้กับนาปีครับ มาดูเลยว่า นาปีนี้มันจะได้หรือเปล่าครับ เนื่องจากว่าข้าวมันสูงแล้วเราไม่ได้บำรุงทางรากนะครับ ว่ามันจะได้ผลผลิตมากน้อยแค่ไหนครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ข้าวสูงมากครับ เดี๋ยวพาไปชมข้าวเลยครับ นี่ครับทุกคน ตอนนี้ก็ข้าวก็สูงมากเลยนะครับ นี่ครับ ยามเช้าครับตอนนี้ ข้าวค่อนข้างที่จะสูงครับนี่ครับ ส่วนเจ้านี้ก็เขาหว่านก่อนครับ ตอนนี้ก็ข้าวก็เริ่มที่ออกรวงแล้วนะครับ ข้าว นี่นะครับข้าวสูงมากเลยครับ การเดินพ่นปุ๋ยก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับ พอดีบ้านแถวนี้ก็ไม่มีโดรนพ่นปุ๋ยนะครับ ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับ เราก็เลยต้องมาพ่นเป็นบำรุงทางใบแทนนะครับ นี่นะครับข้าว เราก็จะมาดูสูตรกันเลยครับว่าใส่อัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ ส่วนน้ำที่เราใช้ก็เป็นน้ำทุ่งนาทั่วไปนะครับ เอานำมาฉีดนะครับ ไม่ใช่น้ำอะไรครับ นี่นะครับ M150 1ขวด เราจะใส่ได้ที่ประมาณถังแรกนะครับหนึ่งครับสองครับสามสี่ใช้ได้ประมาณ5ถังนะครับสรรพคุณของ M100กับผงชูรสนะครับ จะทำให้ เร่งการเจริญเติบโตของดอกครับ ส่วนไอ้ตรงที่ข้าวเรามันไม่สวยครับ มันก็จะได้ออกเสมอกันทั้งแปลงนะครับ แล้วก็ผลผลิตดีมากเลยนะครับ ทำให้ออกดอกดี เกสรติดดีด้วยนะครับ สรรพคุณของอายิโนะโมะโต๊ะกับ M150 นะครับ ส่วนที่เราจะใช้อันนี้นะครับ ก็ประมาณสัก 1 ช้อนนี่นะครับ 1 ช้อนนี่ต่อน้ำ 25 ลิตรนะครับ อันนี้ 5 ถังครับ ต่อน้ำ 25 ลิตรนะครับ ที่เราจะใช้ ส่วน 4T ที่เราใช้ก็คือ 1 ช้อนครับ 1 ช้อนตัวนี้นะครับ ใส่เยอะไม่ได้นะครับ ส่วนนมนี่เราก็ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ มาชมกันเลยครับ ก็ลองทำดูนะครับว่าจะได้ไหมครับ แต่ก็ทำมาทุกปีก็ถือว่าได้ครับ มาดูปีนี้ว่ามันจะปังหรือเหมือนเก่าไหมครับ อันนี้นมเยอะครับ ใส่ไปเลยถุงหนึ่งนะครับ เอ้ย กล่องหนึ่งนะ กล่องหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อายิโนะโมะโต๊ะนะครับที่เราจะใส่ครับ ใส่สักประมาณนี้นะครับ ใส่เยอะจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็ค่อยมาฉีดตอนที่ข้าวมันก้มอีกทีหลังหนึ่งนะครับ ส่วนนี้คือ 4T นะครับ 4T เราใช้ที่อัตราส่วนประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ 4T เราจะใช้ครับ ช้อนเดียวแต่จิ๋วนะครับ ส่วนสำหรับนะครับ สำหรับใครที่ฉีดช่วงไม่ใช่ช่วงเช้านะครับ เพราะว่าฮอร์โมนจะมีน้ำหมอกครับ ถ้าเราฉีดช่วงเช้าแล้วน้ำหมอกหายก็ใส่สารจับใบนะครับ จับใบเพื่อให้ข้าวมัน ให้สารที่เราฉีดนั้นมันเกาะกับใบก่อนนะครับ บางทีฉีดแล้วเจอลมเจอฝนมาอาจจะไม่เกาะหรือดูดซึมช้านะครับ ชมกันเลยครับ รู้สึกว่า 4T จะจางนะครับ เมื่อกี้ตันรูนิดหน่อยครับ เราก็เลยใส่เติมไปนิดหน่อยนะครับ 4T ที่เราใช้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นสีดำๆ มานี้นะครับ พอเราคนมาเลยนะครับ นี่ครับ สีของ 4T ก็จะเป็นสีมัน สีมันจากน้ำหนักนะครับ สีน้ำหนักของเรานะครับ นี่ครับสี ครับ สำหรับ ครับผมก็สำหรับสูตรนี้นะครับ ใครที่อยากลองเอาไปใช้ดูนะครับ ได้ผลจริงครับสูตรนี้นะครับ ไม่ว่าจะใช้กับพวกผักหรือว่าผลไม้อะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นมะนาวครับ ที่เราลองเอาใช้ดูครับ มะนาวได้ผลดีจริงครับ มะนาว ข้าวก็ได้ผลดีครับ 4T นะครับ บางครั้งเราไม่มี 4T เราก็ลองฉีด M100 ก็ M100 กับชูรสก็ได้ครับ ฉีดเพียวๆ เลยครับ แต่ไม่ต้องฉีดเยอะนะครับ จะทำให้พวกแตงพวกถั่วนี้ พวกมะนาวนี้ดกดีนะครับ ออกดอกดี ผลผลิตดีนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ฝากติดตามช่องบ่าวเก่งนาดำ Channel ครับ กับสาระรู้การเกษตรครับ กับ EP นี้ขอขอบคุณครับ